อาจารย์มองอะไรว่าเด็กคนนี้เอา
ความเคลียร์ความคมชัดแล้วเล่นเพลงที่มาสอบเพลงที่สาขากำหนด ส่วนเพลงอิสระก็เพลงที่โชว์ตัวเอง ก็ดูว่าชำนาญไหมเคลียร์ไหมดูแล้วว่าเอ๊ะมันเพิ่งซ้อมมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยคนนั้นครูจะดูออก แต่ถ้าเตรียมตัวมาดีโอ้ผ่าน ก็รับ
ถ้ามันมีความตื่นเต้นอย่างเงี้ยอาจารย์ดูออกด้วยไหมครับว่าจริงๆมันเก่งแต่มันตื่นเต้น
ดูออก ไม่ต้องห่วงเรื่องเหล่านี้ครูดูออก ขอให้เตรียมตัวมาให้ดีเถอะมันหมายถึงความตั้งใจไงว่ารักดนตรีจริงอยากเล่นดนตรีจริง ตั้งใจซ้อมมาไหมให้พรุ่งนี้ไปสอบซ้อมคืนนี้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ครูมองออกไม่ได้รักดนตรีจริงนี่หว่าเพลงบังคับก็เล่นให้แบบเนียนไม่ต้องมาพูดว่า improvise เลย
ครับ
แกะมาให้เหมือนไปเลยจบ improvise ค่อยว่ากันตอนมาเรียนแล้ว
อ๋อถ้ามาแบบมาแจม backing track มีพไว้นี่คืออาจารย์จะไม่ค่อย
ไม่เอาเลย ส่วน sight reading เป็นองค์ประกอบแค่อ่านก็พอแล้วรู้เพราะว่าการ
อ๋อ
sight reading ดูโน้ตแล้ว read เลยเนี่ยสำหรับกีตาร์กับเบสไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่ครับ
ฉะนั้นครูจะไว้ลองเอาที่ skill ที่ซ้อมมาเนี่ยเป็นหลักเลย
ครับ
ซ้อมมาให้ดีซ้อมมาให้จัดจ้านอย่ามาโอ้อาจารย์ผม improvise ครับไม่ต้องมาคุยเรื่องนี้เลยไม่เอา
อืม
ไม่อิมมาที่เนี่ยคือการต่อยอดอย่างเดียวฉะนั้นต้องมาพื้นฐานระดับชัวร์เลยเล่นได้เลยแหละแล้วก็ค่อยต่อยอดพัฒนาพื้นฐานใหม่ไปเก่งมาแล้วพื้นฐานไม่ดีมาปรับพื้นฐานง่ายกว่า มานับหนึ่งที่นี่ฮะพูดง่ายๆคือต้องเป็นมาแล้วเก่งมาแล้วแหละ